เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Rust แล้วก็อยู่กับ part ที่เก้านะครับ มาวันนี้ผมก็จะลองไปเปิดการ์ดแดงดูนะหลังจากที่ผมไปเล่นเกมนี้มาหลายวันแล้วเนี่ยยังไม่เคยเปิดให้ดูเลยครับเพราะว่า มันเป็นเมืองที่แบบว่ารังสีโคตรเยอะเลยครับแล้วก็มีรถถังด้วยนะ ไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่ามันก็เป็น run site นั่นเองครับทุกคน เย้ ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราก็ต้องไปกรอกน้ำครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันก็จะช่วยให้ลดรังสีนะเพราะว่าเมืองที่ผมจะไปเนี่ยรังสีโคตรแรง แล้วก็สามารถจะตายได้นั่นเองครับทุกคน ปะแถวบ้านผมเนี่ยมันก็มีน้ำที่แบบว่าสามารถดื่มได้นะแต่ว่าถ้าน้ำทะเลเนี่ยมันจะดื่มไม่ได้ไงมันเป็นน้ำเกลือ เย้ แล้วก็ไปกรอกน้ำแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เอา โอ้โห แถวบ้านเราเลยครับทุกคน โดน ธนูครับทุกคนเฮ้ยมันมาได้ไงวะเนี่ย มา เดี๋ยวจะลองของ เดี๋ยวผมก็ ต้องปั๊มยาแบบว่าเลือดลดอยู่นะ เลือดไหลเลย โผล่หัวมาสิครับ นี่ จะดักกับธนู โอเค มาแล้วก็กำจัดเลยแล้วกันครับโอ้ย ได้อยู่นะตัวนี้ผมน่าจะเป็นตัวฟาร์มครับ ผมว่ามันน่าจะมาฟาร์มแหละเอ้ย หมูไล่กัดว่ะ นี่ แถวนี้ทำไมหมูมันเยอะจังวันเนี่ย ไปเราก็ โอ้โหอีกตัว ไปไปไปอีหนู ไม่อยากยิงเดี๋ยวมันจะมีคนได้ยินเสียงปืนไง แล้วก็จะมาฟาร์มเงียบๆโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ ไปเติมน้ำกันก่อนนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีคนมา อ่า ตามนี้นะครับซึ่งถังนี้เนี่ยมันก็เติมได้โคตรเยอะเห็นปะ มันเต็มถังเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าพัน นะครับบอกเลยครับว่าเราดื่มได้สบาย ไม่หมดแน่นอนนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวผมก็ต้องไปขอไปเปิดการ์ดเขียวก่อนครับเพราะว่าผมจะไปตามหาการ์ดฟ้าไงมันก็จะได้การ์ดฟ้าครับในห้องเขียวเนี่ย ตอนนี้ผมก็มีเขียวกับแดงไงขาดฟ้าอยู่ครับแต่เราก็จะไปที่เมืองฮาร์เบอร์แล้วกันครับมันก็ อยู่ใกล้ๆบ้านเราเองนะ ป่ะเพราะว่าผมไม่รู้ไงว่า run site เนี่ยมันจะมีบัตรสีอะไรบ้างผมว่ามันจะใช้การ์ดเขียวไงเอ้ยการ์ดฟ้าแล้วก็ต้องไปหาก่อนครับทุกคน เดี๋ยวมันจะเสียเปล่าเราไปสักไกล เย่ อ่าเดี๋ยวเราก็ไปอัปเดตบ้านให้ทุกคนได้ดูเลยดีกว่าว่ะ จากที่ผมทำมาแบบก่อนหน้านี้มันก็ยังเล็กอยู่ครับแต่นี้มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นเลยนะ ดูครับอ่า เราก็ได้อัปเกรดให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองครับทุกคน มันก็จะได้ raid ยากขึ้นนะ เพราะว่าแถวนี้มันมีบ้านใหญ่ๆไง เดี๋ยวบ้านเราไม่รอดครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับบ้านเรานะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้อัพให้มันเป็นหินไง ยังมีส่วนที่เป็นไม้อยู่เลยครับ ไปเราก็ ขอเก็บของแล้วก็ไปกันเลยครับที่ harbor นะ เป็นท่าเรือนี่เองครับทุกคน โอ้ กล่องเต็มไปหมดเลย มาเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มีม้าอยู่ในบ้านนะ แล้วก็ขับม้าไปเลยครับนี่ เราก็ต้องขี่ม้าไปนะเพราะว่ามันจะได้รวดเร็ว โอ้โห ม้าสีขาวเราอยู่ไหนวะเนี่ย ม้าที่วิ่งเร็วๆ อันนี้มันวิ่งช้าอยู่ โอเค ไป อ่า ได้อยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ไปที่ harbor กันเลยครับทุกคนไม่รู้ว่ามันจะมีคนไปเปิดก่อนเราหรือเปล่านะ แล้วก็ลองไปดูก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ผมกัดขาดบัตรเขียวไง เอ้ย บัตรฟ้า โอ้โห มั่วไปหมดเลย มาใกล้ๆนี้เลยครับทุกคน แล้วก็ขี่ม้าแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว โหจะลงยังไงวะเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงที่เมือง harbor เรียบร้อยเลยครับ ก็ ลองไปดูนะว่ามีคนเปิดหรือยัง มา มันก็อยู่ในห้องนี้เลยครับ มันก็เป็นห้องเล็กๆครับทุกคน โอเค แล้วก็ใส่ฟิวไปเลย เฮ้ย นี่ ยังไม่ได้กดเปิดสวิตช์ มาตอนนี้เราก็เอาบัตรเขียวครับ ก็รูดไปเลย อ่า มีการ์ดฟ้าอยู่ครับทุกคน เราก็ได้มาเรียบร้อยเลยครับ ก็เป็นการ์ดน้ำเงินหรือว่าการ์ดฟ้านั่นเอง ไป เราก็กลับบ้านกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปเปิดที่ร้านไซส์ไง มันก็เป็นการ์ดแดงครับทุกคน อันนี้ผมก็จะเอาการ์ดมาต่อยอดนะครับ แล้วก็จะไปได้เมืองใหญ่ๆกว่านี้นะ ป่ะ เอาเป็นว่าที่ผมก็กลับไปเตรียมของแล้วก็ไปกันเลยแล้วกันครับทุกคน เราก็จะไปแบบไวๆนะ ไม่รู้ว่าจะมีคนเปิดก่อนหรือเปล่า มาครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่บ้านเรียบร้อยเลยครับ แล้วก็ได้เตรียมของมาเลยนะ แล้วก็จะไปที่ร้านไซส์กันเลยนะครับ ก็ เป็นการ์ดสีแดงนะ อันนี้ผมก็ไปเปิดครั้งแรกเลยครับ แล้วก็ยังไม่เคยไปเปิดนะ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างครับ อันนี้ผมก็สับสนแน่นอน ก็ไปดูตามคลิปเขามาครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะ ไม่รู้ว่าผมจะเปิดถูกหรือเปล่า โอเค ตอนนี้ผมก็มาอยู่ข้างนอกนะ เราไม่ได้เอาเข้าครับ แล้วก็ไปกันเลย มันก็ไม่ไกลมากนะสำหรับร้านไซส์เนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมเลยนะ นี่ ฝั่งตรงข้ามกันเลย เฮ้ย มีหมี ม้าเราอยู่ไหนวะ นี่ ป่ะ อุ้ย โดน โอ้โห นี่ครับ โดนหมีกัดแล้ว เอ้า โอ้ ทางมันตันว่ะตรงนั้นมันลงเขาไม่ได้ เกือบแตกเลยทีเดียว ป่ะ ไม่เป็นไรครับ เราก็วิ่งไปเลยนะ ยังไม่ออกจากบ้านเลยครับ ก็เสียหลอดยาไปเท่าไหร่เลยวะ สองหลอดแล้วเหรอ โอ้โห จบเลยครับทุกคน เจอหมีหน้าบ้าน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวมันก็จะมืดกันก่อนนะ เมื่อกี้มันก็เพิ่งสว่างเอง แล้วมันก็ยังเช้าอยู่ อีกนานเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะ ตอนนี้ผมก็พาเป็นปืนทอมสันมานะครับ มันก็เป็นปืนกลมือนั่นเองนะ เออ มันก็จะได้ยิงระยะใกล้ครับ เพราะว่า หวังว่าเราจะเจอคนใกล้ๆไง ถ้าเจอคนไกลนี่คือบอกเลยครับว่าขอผ่านก่อนละกัน ไปแล้วก็ไปกันก่อนครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงที่เมืองนี้เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะลองดูกันก่อนครับว่ารถถังนี่มันอยู่ตรงไหนนะ เพราะว่ามันยิงเจ็บมากเลยครับ ยาผมก็เหลือแค่สี่หลอดเองนะ เราก็จะลองหาดูครับ อ่า ทางเข้าเนี่ยมันก็ข้างหน้านี้นะเข้าได้อยู่ โอเค อันนี้ครั้งแรกเลยครับที่ผมมาเมืองนี้เลยนะ ผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง ตรงนี้น่าจะเป็นห้องเขียวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค น่าจะใช่ครับทุกคน เราก็ต้องระวังรถถังด้วยนะ เดี๋ยวมันยิงมานี่คือจบเลยครับ อ้าว เอ้า ทำไมประตูมันเปิดแล้ววะเนี่ย มีคนเปิดแล้วเหรอ กล่องยังอยู่ครับ ปกติเนี่ยเราก็ต้องรูดเป็นบัตรเขียวก่อนนะ ถึงจะเข้าได้ครับ อันนี้เข้าได้เลยอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วก็เพิ่งมาครั้งแรกไง ดูแต่คนอื่นมาเปิดครับ อันนี้เราก็มาลองกับตัวเองนะ แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดมันเดินไปตรงเลยนะ เราก็จะลองไปแบบมั่วๆดูครับ รถถังมันอยู่ตรงไหน ป่ะ น่าจะมาถูกเลยครับทุกคนก็แถวๆนี้นะ โอเค เราก็ไปตรงกันเลย ตรงนี้แยกไหนดีวะเนี่ย ทางนี้เหรอเฮ้ยไม่น่าใช่นะผมว่า ทางนี้ผมจำได้อยู่เออทางนี้มันคุ้นๆบอกนะครับว่าเรามาแบบมั่วๆนะนี่ผมก็มาครั้งแรกไงเมืองนี้เนี่ย โอเคน่าจะเป็นห้องนี้ครับทุกคน แล้วก็ไปใส่ฟิวส์กันก่อน อ่า ได้เลยครับ ไป เราก็จะไปตามหาห้องครับว่าห้องแดงมันอยู่ตรงไหนนะ มันอยู่ไหนวะเนี่ยผมจำได้ว่ามันอยู่ที่ตึกนะเราก็ต้องไปเปิดที่ตึกเลยเป็นตึกใหญ่ด้วย มันอยู่ไหนวะเนี่ย เรามาถูกทางเปล่าวะเนี่ย โอ้โหผมว่า ผมจำผิดทางว่ะไม่น่าใช่ทางนี้นะ เราก็ลองเดินสำรวจดูก่อนครับ ไม่รู้ว่าฟิวผมจะหมดไปก่อนหรือเปล่า โอ้โห เฮ้ย น่าจะใช่อยู่นะ เราเข้ามาทางนี้ปั๊บ แล้วก็ ผมว่าเมืองมันน่าจะอัปเดตนะหรือว่าผมผมจำผิดเองเฮ้ยรถถังครับทุกคน โอ้โหมันยิงมาเลยครับ เลือดรถโคตรเยอะเลยว่ะโดนมันยิงทีเดียวเนี่ย เฮ้ย อุ้ย เกือบตายครับทุกคนเหลือสิบหกเลยเนี่ย โอ้โห โหดเกินครับรถถังเนี่ย เอาเป็นว่าที่ผมก็ขอปั๊มยาแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ไปหาที่เปิดใหม่นะโอ้โห มาครับตอนนี้ผมก็รู้นะครับว่าห้องมันอยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้ผมก็ได้ไปตามหามาเลยครับ โอ้โหกว่าจะรู้ครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะเกือบโดนรถถังยิงเกือบตายเลยเมื่อกี้เนี่ย ไป อันนี้เราก็ต้องไปใส่ฟิวส์กันก่อนนะครับก็เป็นที่ห้องเขียวเมื่อกี้นะ อ่า บนนี้มันน่าจะมีกล่องอยู่ครับเดี๋ยวเราก็ขอขึ้นกันก่อน ฟับ คือบอกเลยครับว่าในห้องแดงเนี่ยของมันโคตรดีเลยนะ ตอนนี้ผมก็ขาดแค่ เอ เค ครับที่บ้านเนี่ยอยากได้ เอ เค มากเลยว่ะ เพราะว่าจะไปเรดบ้านหรือว่าจะยิงคนเนี่ยมันก็ มีแต่ปืนที่ไม่ค่อยแรงไงต้อง เอ เค ครับจังหวะนี้เนี่ย ป่ะตอนนี้เราก็พร้อมเลยครับ เฮ้ย เสียงรถถังนั่นไง มันมาอีกแล้ว โอ้โห นี่ผมก็ขอจุกแถวๆนี้ก่อนครับ ว่าดูหลอดยาผมดิ ไม่เหลือนะครับเดี๋ยวเราเข้าในห้องแดงเนี่ยไม่มียาให้ใช้นะ เราก็เนียนไปก่อน โอเค ได้โย โอ้โหบอกเลยครับว่า มือใหม่อย่างเราเนี่ยก็ ต้องจู้ก่อนครับเพราะว่าสู้ไม่ไหวนะรถถังเนี่ยมันยิงโคตรแรงเลยเมื่อกี้ผมเกือบตายเลยนะเหลือสิบหกดีที่จุกได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ ไปเปิดการ์ดกันเลยครับเสียเวลาเกินเลยเนี่ย อ่าตรงนี้มีกล่องอยู่ แล้วก็ฟาร์มด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ต้องการ scrap ไงไปเรียนของดีๆครับ โอเค เฮ้ย มันเอาอีกแล้วว่ะ โอ้โห มันไม่ปล่อยเราเลยครับทุกคนตอนนี้ขนาดผมอยู่ในบ้านนะมันยังยิงเลย เอาเป็นว่าที่ผมก็ขอหนีมันก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ ไปหาเปิดบัตรแล้วกันเลยนะ โอ้โหมันเอาเราว่ะทุกคน มาครับที่ผมก็ขอไปใส่ฟิลกันก่อนนะก็เป็นที่ห้องเขียวนะ โอเค เราจะเข้าในห้องแดงเนี่ยมันก็ต้องไปใส่ฟิลสอง สองอันนะก็เป็นสองห้องนั่นเอง ห้องเขียวแล้วก็ตามไปด้วยห้องข้างหน้าเลยครับที่เราใส่เมื่อกี้เนี่ย มาแล้วก็วิ่งไวๆเลยครับผมว่ามันจะมีคนอื่นมาด้วยไง ตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยอยากบวกเท่าไหร่ครับเพราะว่าเรามาคนเดียวไง คนในตี้เนี่ยตอนนี้มันก็นอนไปหมดเลยนะ แล้วก็ต้องมาวิ่งฟาร์มคนเดียวครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า รถถังเลยครับผมก็ต้องจู้ก่อนนะ โอ้ ตรงนี้ก็มีหมีไล่ชิบหาย โอเคเราก็ไปกันเลยครับทุกคน เสียเวลาไม่ได้ละ ป่ะคือห้องแดงเนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยครับเมื่อกี้ผมก็หาตั้งนานนะกว่าจะเจอเนี่ย บอกเลยครับว่าโคตรมึนเลย อยู่ที่เมืองนี้มันเป็นเมืองใหญ่ด้วยนะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปเลยครับฟิลเนี่ย อ่า ฟับ แล้วก็กดเปิดเรียบร้อยแล้วก็ไปกันเลยครับทุกคนมันก็อยู่ข้างหลังนี่เองครับเห็นปะ มันเป็นตึกนี้นั่นเองนะมันก็เป็นตึกที่สามารถไปเปิดการ์ดแดงได้นะ เราก็ไปรูดกันเลยครับ โอ้โห มีเสียงรังสีเลยครับ มาตอนนี้ผมก็ติดรังสีไปเรียบร้อยเลยครับบอกเลยครับว่าเมืองนี้ในรังสีโคตรแรง แรงมากๆเลย ผมก็ต้องขึ้นไวๆครับแล้วก็ เราก็ต้องดื่มน้ำด้วยนะเราก็พาน้ำมาเป็นแกลลอนเลยเนี่ยโคตรเยอะ นี่ บอกเลยครับว่ารังสีนี่จิ๊บๆเลยถ้ามีน้ำเยอะเนี่ย ไป แล้วก็กดดื่มไปเลย แล้วก็ตามตามทางที่มันมีเนี่ยเราก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับไม่รู้ว่าตรงไหนบ้างนะ โอเค ได้ body เอส เอ็ม จี แล้วก็เป็นปืนป้อมลูกซองนะ ได้อยู่ครับสำหรับกล่องแรก อันนี้มันก็เป็นกล่องทั่วไปครับซึ่งกล่องที่แบบเราเปิดการ์ดแดงมันอยู่บนตึกนะ อันนี้มันเป็นกล่องย่อยก่อนนะครับ กล่องแรกมันอยู่ข้างบน เดี๋ยวผมก็ขอดื่มน้ำก่อนนะเพราะว่ารังสีมันเริ่มขึ้นแล้ว ปะ โอ้โหตอนนี้เลือดผมก็ลดไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอวิ่งไวๆนะเฮ้ยถูกทางปะเนี่ย น่าจะถูกเลยนะ ปะ ไวๆครับทุกคนช้าไม่ได้เดี๋ยวผมตาย ว่าดูหลอดยาครับตอนนี้ผมก็เหลือแค่สองหลอดเองนะ แล้วก็เหลือน้ำอีกนิดนึง รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่า แล้วก็ขึ้นไปเลย มาแล้วครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ชั้นดาดฟ้าเรียบร้อย ซึ่งกล่องที่เราจะไปเปิดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้อ่า ตรงนี้เลยครับทุกคนเห็นปะ ฟับ โอ้โหได้โฮโลมาครับเป็นสโคปนะ อันนี้เป็นกล่องไม้ทั่วไป โอ้โห ตีนกบ <laughs> ที่บ้านเราก็มีเยอะเลยครับนี่อุ้ย airdrop มาครับทุกคนของดีเลยครับเนี่ย เราก็สามารถเรียก airdrop ในบ้านเราได้นะโอ้โหของดี ก็ดื่มน้ำแป๊บ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นชุดไฮนะโอ้ สวยงามเลยครับทุกคนได้ชุดไฮแล้วก็เป็นหมวกไฮนะ อันนี้เป็นเลื่อยตัดไม้ว่ะ ผมก็โยนทิ้งแล้วกันครับที่บ้านก็มีละ โอ้ มีอีกไหมเนี่ยกล่องเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับลองหาแป๊บหนึ่ง อ่าตรงนี้มีกล่องไม้ รังสีโคตรแรงเลยนะ โอเคกล้องวงจร เอามาด้วยครับเว้ย ได้อยู่ครับทุกคน ไปตอนนี้ผมก็ขอหาทางลงก่อนแล้วกันครับไม่รู้ว่ามันลงตรงไหนนะ เพราะว่าครั้งแรกไง แบบงงๆเลยครับตอนนี้เนี่ย ขอหาทางลงแป๊บ เออ ไม่ครับครับทุกคน เฮ้ยเราต้องลงทางไหนวะเนี่ย มึงเลยครับตอนนี้เนี่ยเพราะว่ายังไม่เคยลงเลยนะ แบตเตอรี่ โอ้รังสีก็โคตรแรงเลยนะตอนนี้เนี่ย ผมว่า เอ้ย ตรงนี้มีทางลงอ่ะ ทางที่เราขึ้นเมื่อกี้นะ โอ้โห ไปเดี๋ยวเราก็ไปทางเมื่อกี้เลยครับทุกคน เราก็ลงชั้นล่างไปเลยนะ ดูรังสีอีกแล้ว ยาก็เหลือหลอดเดียว มาตอนนี้เราก็เข้ามาในโกดังเรียบร้อยเลยครับ ก็วัดดวงเอาครับ ไม่รู้ว่าผมจะตายหรือเปล่า กว่าที่เราจะลงไปชั้นล่างเนี่ย จะออกทางประตูที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะ อุ้ย มีกล่องเขียวอย่างเยอะเลยแถวนี้เนี่ย เราก็ยังเก็บไม่ได้ครับ เพราะว่ายาน้อย ผมก็ค่อยมาใหม่แล้วกันครับทุกคน ตอนนี้เราก็เอาชีวิตให้รอดก่อน เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ปั๊บ เออ ได้อยู่ เราก็ลงทางลัดเลยแล้วกันครับทุกคน ปั๊บ เออ ต้องแบบนี้ มีแค่ผ้าพันแผลครับตอนนี้เนี่ย หลอดยาเหลือหลอดเดียว เก็บแล้วกันครับ อ่า ตรงนี้เราก็ลงไปเลย มันก็จะได้ถึงชั้นล่างไวๆนะ ป่ะ เราก็ต้องกลับบ้านให้ได้ครับทุกคน แล้วก็ดื่มน้ำไปก่อน อ่า ประตูนี้เลยครับ ป่ะ รอดแล้ว เฮ้ย กดดิ เออ เอ้า ทำไมไม่เปิดวะ ประตูไหนอะที่ผมเข้ามาเมื่อกี้อะ ใช่ประตูนั้นเปล่าวะ ชิบหายแล้วครับทุกคน ประตูไม่เปิด โอ้โห ไหนวะที่ผมเข้ามาเมื่อกี้อะจบนะครับผมว่า ฟิวน่าจะหมดนะ โอ้โห เราก็ต้องโดดนั่นเองครับทุกคน จบแล้วครับ มาครับ ตอนนี้ผมก็หาทางออกไม่เจอครับ เพราะว่าฟิวมันน่าจะหมดนะ โอ้โห เราก็ต้องโดดลงไปนั่นเองครับ ผมก็น่าจะตายนะ ตามนี้ครับ ฟิวหมดว่า มันก็สูงด้วยนะ ถ้าผมโดดลงไปปุ๊บเนี่ย เราน่าจะตายนะ เพราะว่ายาก็ไม่มีด้วยดิ โอ้ย จบแล้ว เดี๋ยวผมก็ค่อยมาเก็บศพแล้วกันนะครับ เราก็จะโดดแถวๆนี้นะ เออ นี่ ดูครับทุกคน วิธีการที่เราจะออกแบบง่ายๆครับ โดยที่ไม่ออกทางประตู ก็ต้องโดดลงไปนั่นเองครับทุกคน ป่ะ พร้อม
ไปปลาบนบ้านบนบ้านเนาะ
มาครับตอนนี้ผมก็
พร้อมแล้ว
จะลองไปปา airdrop นะ
ครับ
เราก็ได้มาเมื่อกี้นั่นเอง จะดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไง
ขึ้นหมด ขึ้นหมดขึ้นหมด
โอเคกำลังขึ้นไป
ต่อก็ได้
เราก็จะโยน เอฟ วัน เล่น ฟับเรียกคนมาครับทุกคน
เจอ
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงระเบิด
อ่า
มีเสียงอะไรอ่ะ
ระเบิด เอฟ วัน ปาเล่นเนี่ย ปะดูกันครับ
ดอ ไอ้นี่ไงกล่อง airdrop
<laughs>
โอ้โห
เหมือนเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs>
airdrop ตกครับทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องรอเครื่องบินมานะ
นี่ไงตัวคุ้มกันเรานี่ไง ไอ้เหี้ยกูเดินเข้ารั้วน้ำเฉยเลยหรือว่า
พอดีกว่าไม่เห็นเห็นเลย
เห็น เนี่ยข้างใต้เนี่ยไง
ไหน
ใต้แสงนิดหน่อย
ไหนวะ
ลองมองเฉียงเฉียงอะมองเฉียงเฉียงมองเฉียงเฉียง
มาแล้ว
ตอนนี้พร้อมจะไปดำน้ำเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันตกนอกบ้านไว้สัตว์
มีเลย
หวยแล้ว
ไปเจอละเจอละเจอละ
มองไม่เห็น airdrop เลยครับทุกคนว่ามันมีแสงนะ แสงโคตรสว่างเลย
เลยไม่มีใครมาหรอกขนาดเจ้าของบ้านยังมองไม่เห็น airdrop เลย
เรามองระยะเผาขนเลยนะเว้ยมันมองระยะ
อันนี้มันจะดีกว่า airdrop ธรรมดาป่ะหรือว่าเหมือนกัน
เหมือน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 กันนั่นแหละ ไอ้เหี้ยดอกช้าจังว่าไอ้สัตว์ มองไม่เห็นเนี่ย
เอ้ย มันจะมีคนมาบ้าเพื่อน
เวน
ไปค้าปืนดีกว่าวะ
ใช่ เราไม่ครับปืนมาดักหน่อยเออ
นี่ผมถือซิไม่อยู่ ไม่มีกระสุนเนี่ย
มีแต่ลูกซองจะแตกมีแต่ลูกซองจะแตกกระบอกหนึ่งเลย
อันมันก็ขึ้นไม่ได้หรอก
เฮ้ย ใครมันลง
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยออตกในบ้านอยู่ตกในบ้านอยู่
โอ้โห เล่นใหญ่
ผมเห็น เอ เค แล้ว
เอ็ม พี ไฟว์ ว่ะ
ผมเห็น เอ เค เชื่อผมดิ
ไฟ
เอ เค
มาแล้วครับ แอร์มาแล้ว
เห็นบาซูก้าว่ะ
เค
เออ
ผมเห็น เอ เค วะ
ผมเห็นลูกบ้องสามร้อยลูกเนี่ย อยู่ข้างใน
โอ้โห
<laughs>
จะยิงเลยแฟร์เอ้ยมาแล้ว
มาครับ
โมสังโคโมสังโค
ลองดู ได้อะไร
เฮ้ย
โอ้โห
โอ
double ไอ้เหี้ย
้
โอ้โห
เต็มเลย
จะเป็นเกลือ
เกลือ เกลือจัด
โอ้
พูดมานี่ไม่มีเลยสักเสี้ยวอ่ะ
ลูกบ้องสามร้อยลูก อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เราได้หัวไฮมาอยู่นะเว้ย
กันน็อกอะกันน็อก
เอาหมวกกันน็อกนี่วะสัตว์
ป่ะ
กันเท่าไหร่วะกันยี่สิบห้าเออ
ตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับแอร์เรา
แต่ไม่ดีเท่าอันนี้มั้งอันนี้กันสามห้า
แอร์ดี
จบแล้วเว้ยให้เกาะมายังจะดีกว่านะเนี่ย
ไปฟาร์มเพื่อน มาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะเราก็ไปเปิดห้องการ์ดแดงนะในที่สุดเราก็เกือบไม่รอดนั่นเองครับทุกคนเพราะว่ามันมีรถถังด้วยนะโอ้โหกว่าจะกลับบ้านได้ครับทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ถ้าใครชอบคลิปการเล่นแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคนอย่าลืมติดตาม part หน้าด้วยนะครับว่าเราจะไปยังคงหรือว่าจะไป raid บ้านนั่นเองสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคน